สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ไม่รู้จะไปไหนนะคะ ว่าท้องฟ้าเป็นเหมือนเมื่อวานนะคะ มืดมืดอึมอึมคึมคึมตั้งใจว่าจะไป ร้านไทยก็ไม่ไปสักทีนะคะ เพราะว่าตื่นขึ้นมาแล้วเจออย่างนี้ก็เลยไม่ไปค่ะ แต่นี่ค่ะ วันนี้เรามี ผู้ช่วยนะคะ มานั่งเฝ้าทั้งวันเลยนะคะ นี่ไม่รู้จะไปไหนนะคะ เขานั่งหน้าตึงมากเลยค่ะ <laughs> ไม่พูดไม่จานะคะ ถามว่าจะไปไหนไหมเขาก็ไม่บอกนะคะ นี่หญิงซะด้วยนะคะ นั่งท่ามกลางกองขนมค่ะ อย่างนั้นยังก็คิดว่าจะทำ ครัวซองละค่ะไหนๆก็ไม่ไม่ได้ไม่ออกไปไหนแล้วนะคะ น้องก็บอกว่าไม่ต้องออกไปหรอก ถ้าเดี๋ยวเป็นเพื่อนเรานี่แหละน้องบอกอย่างนี้นะคะ ทาสก็เลยตามใจนะคะเนี่ยเอาละค่ะ เดี๋ยวสักพักนะคะจะทำครัวซองโดยใช้แผ่นเปี้ยง แผ่นแป้งปอเปียะแล้วค่ะ อืมค่ะปกติน้องไม่มานั่งเป้าขนาดนี้นะคะ สงสัยว่านางคงจะเบื่อเหมือนกันละค่ะนางเพราะว่า อากาศน่าเบื่อมากเลยทาสเราจะไปไหนกันดี เราสองคน ไปไม่ได้ค่ะ <laughs> เมื่อวานก็เหมือนกันนะคะ นางไม่นอนนะคะ นางจะชอบนอนเวลานู้นค่ะห้าโมงเย็นนะคะ ก็ไม่เข้าใจแมวนะคะ ตอนเที่ยงนี่ตื่นได้ดีค่ะ <laughs> นู่นนะคะ นั่งทำตาเล็กตาน้อยใส่แล้วนะคะเนี่ย ค่ะ แล้วตอนนี้ยังก็กำลังเตรียมอุปกรณ์นะคะ ใช้น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะนะคะ ตามสูตรเขา ไข่ไก่เอี้ยงก็ใส่ไปแล้วนะคะสองฟอง เอี้ยงในสูตรเขามีแค่นมสดไข่ไก่ น้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะแต่เอี้ยงจะใส่เนยเข้าไปเพิ่มด้วยนะคะ แล้วก็ผงฟูนิดหน่อยนะคะ ที่เห็นจากสูตรอื่นนะคะ นมนี่ใช้ ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรหรือว่าสิบช้อนโต๊ะนะคะยังเพิ่งไปดูเขาคำนวณแล้วเมื่อกี้เนี่ยค่ะยังไม่ได้ใส่นมลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวใส่ส่วนผสมก่อนนะคะ ค่อยมาดูกันทีหลัง หลังจากที่ตีส่วนผสมแล้วนะคะนี่ค่ะเอี้ยงก็ตีส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะ เอาแผ่นปอเปี๊ยะแห้งนี่แหละค่ะที่อยู่ในนี้ประมาณสัก แปดแผ่นนะคะ ตามสูตรเขายังใช้แผ่นปอเปี๊ยะที่เป็นกลมๆอย่างนี้นะคะ แผ่นปอเปี๊ยะของยวนนะคะเขาจะว่าใช้แปดแผ่นเอี้ยงจะค่อยๆลงทีละแผ่นนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะตามสูตรเขาหรือเปล่านะคะ ยังล้างมือแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยชินกับการใส่ถุงมือนะคะ เผื่อจะบอกว่าทำไมไม่ใส่ถุงมือ <laughs> ปกติก็ไม่ค่อยชอบใส่อยู่แล้วนะคะ ถุงมือเวลาทำอาหารหรือว่าทำขนม โอ้ยหรือว่าจะทำผิดเนาะนี่คะ เขาจะแตกไหมนี่ นี่แหละค่ะ ก็ทำอย่างนี้ประมาณ แปดแผ่นเลย อุ๊ย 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 แตกแล้วแน่เลยค่ะ ได้ยินเสียง ว้าย ตายแล้วพี่น้อง ทำไมเอี้ยงเป็นคนอย่างนี้คะ เขายิ่งมีความอันนี้สูงอยู่ ตายแล้วค่ะ ตายแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นให้ไหมเนาะ หรือว่าจะเสียแล้วก็คอยดูนะคะ ตอนที่เอี้ยงทำเสร็จแล้วค่ะ คือเสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่คิดว่ามันจะทุลักทุเลขนาดนี้นะคะ ไม่เห็นเหมือนในคลิปวิดีโอที่ดูเข้ามาเลยนะคะ นี่ เอี้ยงยังไม่ตัดนะคะ เพิ่งเปิดเตาเมื่อกี้นี่เองค่ะ คือไม่รู้ว่าจะออกมายังไงนะคะ นี่ยังไม่รู้เลยนะคะ จะตัดแบ่งเป็นสี่ส่วนไปเลยดีกว่านะ โอ้ยตัดก็ลำบากอีกแล้วค่ะ ต้องตัดดีๆก่อนนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูค่ะ ยังตัดให้มันเป็นแปดชิ้นเลยนะคะ ก็จะดูนะคะว่าจะพันได้หรือเปล่านะคะนี่ ถ้าพันได้ก็แล้วไป ถ้าพันไม่ได้นี่ก็คือจบเลยนะคะ ก็ดูนะคะ จะพยายามทำให้มันดีที่สุดนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาอย่างไรนะคะ ถ้าได้ก็ถือว่าเจ๋งเลยนะคะ จะออกไหมเนาะยังใช้แป้งแป้งเนี่ยเวียดนามไปทั้งหมดเจ็ดชิ้นนะคะ โอ้ยทำไมมันตัวเล็กจังเลยคะ สงสัยป่วยแน่เลยค่ะ เดี๋ยวยังถ่ายให้ดูตอนที่ยังทำเสร็จแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ยังก็ตัดได้ทั้งหมด แปดตัวนะคะ ก็มีลักษณะจะคล้ายๆอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่น่าจะใส่เนยเลยนะคะ คิดว่านี้อาจจะทำผิดสูตรเขาละค่ะ แล้วก็คอยดูตอนที่เสร็จแล้วกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ถ้ามันโอเคก็จะทำต่อไปแล้วอาจจะสวยกว่าเดิมนะคะ ตอนนี้ก็วอร์มเตาคอยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็คอยลุ้นนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่แผ่นแป้งเวียดนามคือเหนียวมากเลยนะคะ ยังเพิ่งเอาเข้าเตาอบไปเมื่อนาทีที่ สามสิบสาม นะคะ ใช้เวลา สิบห้า นาที ยังพยายามหาสูตรที่เขาต้องใช้เตาอบนะคะ เพราะส่วนมากที่ดูในอินเทอร์เน็ตเห็นในคลิปเขาใช่ไหมคะ เขาจะใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ซึ่งเอ็งยังไม่ได้ซื้อนะคะ ก็เลยพยายามหาสูตรนี้นะคะ ที่ให้ได้ให้ได้กับเตาอบนะคะ ก็คอยดูนะคะว่า สิบห้า นาทีจะเป็นอะไรเอ่ย และนี่ก็คือกับข้าวเย็นวันนี้นะคะ เป็นปลาแช่แข็งที่เขาสำเร็จมาแล้วนะคะ แค่เอาเข้าเตาอบเหมือนกันนะคะ ใช้ไฟที่สองร้อยองศาเลยนะคะ นี่นะคะ ใช้เวลาก็ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นาทีนะคะ ยังก็จะเอาเข้าเตาอบต่อจากครัวซองเอี้ยงนี่แหละค่ะ แล้วก็กินกับมันฝรั่งบดนะคะ ที่เหมือนทุกครั้ง นี่ค่ะ อุปกรณ์ก็คือน้ำเปล่า สามเดซิลิตร นมก็ สามเดซิลิตร แล้วนี่ก็มันฝรั่งที่เขาบดเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเขาไม่สีเหลืองแบบสวยๆเหมือนที่เราใช้แบบแป้งอันนั้นเลยนะคะ หรือว่าเป็นเพราะว่าความร้อนคะ หรือว่ายังไงคะ ไม่ได้สีสวยนะคะ สีประมาณนี้ หรือว่าครั้งหน้าไม่ต้องใส่เนยค่ะ ยังจะมีครั้งหน้าอีกนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ยังคิดว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวจะคอยให้เขาแบบหายร้อนก่อนนะคะ เราค่อยลองกินดูนะคะว่าจะโอเคไหม เนื้อแป้งก็จะแบบเป็นยังไงล่ะค่ะ ค่ะ หลังจากที่นำปลาเข้าในเตาอบแล้วค่ะก็มา ไอ้นี่แหละค่ะ มาละลายมันฝรั่งใส่นมผสมกัน แล้วเขาก็จะ พอเขาสุกแล้วเนื้อเขาก็จะเนียนนวลสวยมากเลยนะคะ เหมือนที่เคยได้ดูไปก่อนหน้านั้นแหละค่ะ ยังกวนก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะติดกันนะคะ ค่ะ นี่มันฝรั่งก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานหรอกค่ะ ยังเพิ่งปิดไฟ เพราะว่า แค่ให้น้ำกับนมเขา อ่า เหมือนกับว่าเข้า ผสมผสมเข้าไปกับมันฝรั่งที่เขาบดเป็นผงมานั่นแหละค่ะ เขาก็ผสมรวมกันแล้วเขาก็จะประมาณนี้แหละค่ะ สีสวยนวลเนียนมากเลยนะคะ ส่วนปลาล่ะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ